เขาบอกว่าลุงพงกินข้าวคนดูไป
เป็นล้าน
ผมลองใช้สูตรบ้างนะครับ ผมจะกินเป็นขนมหวานแทนนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกินดูว่าเฮ้ยแล้วเปิดดูว่าเฮ้ยมันได้ปะวะเออวิวมันจะขึ้นตัวละครดีๆมันจะมาปะวะเออ เอาละอันนี้แหละ เมลี่
อันนี้แหละเมลี่
เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมเกมสายกาชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนักล่าร้ายนะครับวันนี้คุณอยู่กับเกมเจ็ดบาปอีกเช่นเคย ผมบอกเลยว่า ผมได้เปิด ไอ ดี คนอื่นไปแบบเป็นพันเพชรนะแล้วก็ผมก็คิดถึง ไอ ดี ผมว่ามึงไม่คิดบ้างเหรอวะว่ามีลิโอดัสแม่งอยากจะมาอยู่ใน ไอ ดี ผมเหมือนกันปะวะนะครับผมโอ้ย ผมว่าผมต้องลงสนามเองว่ะ คือผมคงจะต้องเสียใจอ่ะถ้าตู้มันออกไปแล้วแบบ ผมไม่ได้เปิดเลยนะเว้ยไม่แม้แต่แบบเปิดอ่ะเออผมก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วเว้ยอย่างน้อยกูขอมีส่วนร่วมได้ไม่ได้ก็เรื่องของมึงอ่ะเข้าใจปะ ดัสลอสเวน ครับผม เป็นตัวละครที่เรียกว่าหล่อเท่นะครับแล้วก็ขวัญใจจิตบาปเลยนะครับมีความน่ารักแต่พอต่อสู้ก็จริงเอาจังนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมมีทั้งหมดแปดโลนะครับที่จะมาเปิดเอาเลยแล้วกันโลแรกแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมไป เปิดทีเผลอ มา โผล่แล้วกิ่งไม้ ไอ้เกมกากากอย่างมึงนี่แม่งเนาะ โอ้โห ลุงพงแม่งแบบ กินข้าวคนยังดูสองล้านกูนี่เติมเปิดแล้วเปิดเหล้าเปิดเอาเปิดจนไม่มีตังค์นี่เด้คนดูแปดหมื่น แม่งเอ้ยกินบ้างดีกว่าวะไม่ได้ละเดี๋ยวผมต้องไปเอาข้าวมากินละเป็นสูตรลุงพงลุงพงกินข้าวดีกว่าผมว่าอันนี้ไม่ work อะมาเดี๋ยวมา เมื่อสามทองนะครับผม เขาบอกว่าลุงพงกินข้าวคนดูไป
เป็นล้าน
ผมลองใช้สูตรบ้างนะครับ ผมจะกินเป็นขนมหวานแทนนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกินดูว่าเฮ้ยแล้วเปิดดูว่าเฮ้ยมันได้ปะวะเออวิวมันจะขึ้นตัวละครดีๆมันจะมาปะวะเออ ลองนะลอง ลองกินข้าวดูวิวดิ มาลองดูเลยดีกว่าไหนๆก็จัดไปแล้วไป ลุยกันเลยยังไงลูกพ่อ มาไหม มาไหมกูกินแล้วนะเมื่อกี้ มาไหม ไม่มาทั้งวิวแล้วก็ทั้งตัวละคร เฮ้ยกูว่าไม่เกี่ยวแล้ว ลุงฟุกต้องกินเกลือแล้วมั้งกูว่า ข้าวไม่น่าจะได้กินเลยครับน่าจะได้กินตีน จะเอห้าทองดีใจไหมล่ะถุยข้ามเลยแล้วกัน เฮี้ยนว่ะเขาบอกว่าเฮี้ยนว่ะผมอาจจะปราบมันเลยก็ได้นะใครจะไปรู้ เอ๊หรือว่าลุงพงต้องกินน้ำด้วยน้ำธรรมดาไม่ได้นะครับต้องไม่รู้ใครชอบกินแบบผมไหมนะต้องเป็นน้ำในขันนะครับแล้วก็ใส่น้ำแข็งเย็นๆมีน้ำเย็นๆข้างใน อุทัยทิพย์ไม่ต้องอุทัยทิพย์มันเก่าแล้ว อันนี้แบบโมเดลซดให้อร่อยเขาต้องซดเสียงดังมา อืม ลุงพงกินน้ำไปเอาละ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  เฮ้ยพระอาทิตย์ เมษาย มึงก็เบ่งอยู่นั่นแหละพลังมึงไปไหนเนี่ย เบ่งให้มันแรงๆที่สัตว์กูเริ่มขึ้นแล้วนะไอ้ อีนี่ก็ยิงได้ทั้งวันทั้งคืน เอาละ ขอดูหน่อยสิว่าเผื่อแตก เป่งเขาให้อ้า ลุงพงกินน้ำกินไม่อร่อยต้องสด อืม เยี่ยม ลุ้นกันครับน่าจะเป็นตัวประมาณที่เจ็ดตัวที่แปดแต่ตู้นี้นะครับเลทเท่ากันหมดนะไม่ไม่ไม่มีเลทใครนำใครนะครับผม เอาละใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะมาจะดูกันว่าสูตรลุงพงกินน้ำเป็นยังไง มา มา หิวอะดูออก หิวอะหิวน้ำอะดูออกแหละอืม ไม่น่าจะเกี่ยวอะ กูไปละห้าหกทองหนึ่งลุงว่ะเฮ้ยหรือว่ามันจะเกี่ยววะผมลองอีกทีดิ ไป ลุงพงยิงฟันเหลือง ไปครับมีหมูท้องฟ้าตาแดงอาวุธรอยสัก ศรัทธาเลยกูเจอกัน กระโดดขึ้นไปบนฟ้าต้านทานแรงไว้ได้ ยิงออกมาเผาผลาญยิงออกเป็นไฟตัวเป็นมัดเมโล่ข้างในมันไม่สุกเหรอวะเฮ้ยแตกลุงไปเพื่อน ต้านทาน จบโอ้แทบจะไม่ต้องลุ้นมาเรื่อยๆฮิวโก บันไดแดงสิบล้อเตรียมสคริปต์แล้วโอเค ไม่ได้รัดภาคกาก ต่อเนื่องเลยละกันโบงเขาให้ต่อเนื่องเลยละกัน มา ตาแปลงร่างโอ้โห ใครเป็นแบบกูบ้างวะใครเป็นแบบผมบ้างวะ สาธุขอให้เกลือที่ผมคนเดียวเถอะวะย้ายไปเกลืออ่าต่อแฟนๆของผมที่ติดตามผมเลยว่ะ เชื่อเลยไม่ไหวว่ะแบบเนี้ย คือผมรับมันไว้เองได้เลยคือความเจ็บนี้ไว้ผมรับไว้แทนนะครับผมเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ่าวเจ้าของผมพูดเล่นนะหน้ากล้องเป็นการแสดงนะครับขอให้ผมร่ำรวยเงินทองนะครับเงินไหลมาเช้ามาเย็นมาศัตรูไม่ไม่มีไม่คึกคานนะครับมีเพื่อนรักสุขภาพดีรวยเป็นพันพันล้านบาทเลยครับผมไม่มีตังค์จะเติมแล้วครับหนึ่งสองสามสี่ตัวละครนะครับผมสี่ทองตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบแปดเพชรนะครับผม มันก็จะใจวิววิวหน่อยนะ มาแค่ลุงเดียวหรือว่าไม่มาเลยวะจำไม่ได้วะไปอ่ะสูตรเลอทักรักเธอแน่น มึงเริ่มเลอะเทอะไปเรื่อยแล้วกูเหนื่อยไง มึงก็ไม่แปลงสักทีนะอี มันยากตรงไหนวะพลังมึงติดตรงไหนวะมึงเล่าให้กูฟังดิ ฮะไม่เบ่งไม่ออกวะมันไม่ค้างตรงไหนของมึงวะเฮ้ย ฮึบโอ้โหชัดเลย ว้าว ไปละเจอกันโอ้โห กี้ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นอะไรวะเนี่ย เอาละ ทั้งท้ายละ ไป อัญเชิญเมดิโอดัสรอสเวนท้องฟ้าป่าแดงป่าอาทิตย์แปลงร่าง มาแล้วกูบอกเลยศรัทธาเก่งกล้า สามตัวไปเลยลอสเวนสามตัวเลย ต่อให้กลุ่มหรือแต่เขาบอกว่าอย่าโพสเดี๋ยวกูโพสเลย กูโดนแบนช่างแม่ง มา เมลิโอดัสสามตัวละครลอสเวนกลุ่มเขาบอกห้ามโพสอวดกูจะโพสเลยไม่สนใจเลยแล้วกูโดนแบนก็ช่างแม่งเอาแค่นี้ไป โอ้ยไม่ตามพลังไม่ไหว มาแล้ว ลูกกระจอกมือหนึ่งนักกล้ามของเรา เที่ยงวันแบบนี้เอาพลังไปแดก เต็มข้อ สลายไอ้ ฮึบโอ้มาแค่สองวะ ครับ อึบ ไทสู้ ลุ้นวะลุ้นวะใจเต้นหน่อยวะ ให้มันได้ลุ้นอย่างนี้ดิวะบัน ภาคติดคุก ไทสู้ผู้จัดการแข่งขัน ครับ ทวีโก้บับเลือด ครับ เจริโก้ ภาคออร่า มาแล้วลุงแรก
มาแล้ว
บายบ ตัดเลย กดออกจากกลุ่มเองก็ได้ดูจากสภาพ โกเทอร์ไม่แดงด้วยโกเทอร์ยุคแบบดั้งเดิมยุคแบบโดนหลอกตอนที่เอาโกเทอร์ลงร้านอะ แปดต่อไป จูโด ต่อไป แตกลุง กิลทันเดอร์ เอาละอันนี้แหละเบลลี่
อันนี้แหละเบลลี่
โอ้มอนสปี เรียบร้อยสิบบัญญัติมอนสปีแห่งความเงียบงัน ลุ้นด้วยเผื่อมันจะมีอีกสักแตกเพชร ให้ฉากกูขนาดนั้นแล้วอย่าทำให้หัวใจกูสลายเลยว่ะ เฮ้ยว่าแล้ว ทำกับกูได้ลงคอ เอาละเปิดฟรีไปก่อนแล้ว เอา เปิดฟรีได้ เอส เอส อาร์ เฉย บักบันเขียว ดวงดีจังวะ ตอนเปิดฟรีทำไมดวงมันดีอ้าวไล่กวกับเกมเลยครับผมเอาละเรียบร้อยละ มันบอกว่าไหนๆก็ไหนๆมึงได้แล้วมึงก็ไปไกลๆตีนกูไป เปิดฟรีดันได้ของดีครับแต่จ่ายตังค์แม่งไม่ให้อะไรเลยนะครับกราบสวัสดีเน็ตมาเบิลด้วยครับผม เออไว้วันที่จ้างเขาจะไหว้สวยๆเนาะ จ้างได้ครับจ้างได้ครับมันเป็นการแสดงจริงๆมันเป็นการแสดงนะครับผมจริงๆผมสนุกมากกับการเล่นเกมแล้วก็รู้สึก enjoy มากเลยทุกวันนี้ก็เลยยังเปิดอยู่นะครับแล้วยังสนับสนุนเกมอยู่นะครับผมแต่ก็แค่แบบ rate มันอาจจะแบบ ไม่ค่อยเป็นมิตรนะไม่ได้พูดเล่น rate มันอาจจะแบบ ได้ยากไปหน่อยค่อนข้างยากไปหน่อยอ่าแต่ก็สนุกครับเกมสนุกดีมีคอนเทนต์ออกมาอีเวนต์ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับยังไงก็อาขี้เกียจพูดมากนะครับผมไปดีกว่านะครับก็อย่าลืมนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราเช่นเคย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ผมไปก่อนนะครับผม กราบขอตัวครับผมเจอกัน